FWD ประกันชีวิตยังคงเดินหน้าสร้างการรับรู้และจดจำแบรนด์ ผ่านการใช้กลยุทธ์ Brand Experience โดยใช้ Music Experience เป็นสื่อกลาง ในการ connect กลุ่ม Young Gen ที่ชื่นชอบดนตรีให้มารวมตัวกัน ล่าสุดจัดฟรีคอนเสิร์ตใหญ่กลางเมือง FWD Music Live Fest ครั้งที่ สาม Time to Play สงกรานต์ฉลองวันไหลสงกรานต์ครั้งแรกที่กรุงเทพระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ณ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ งานนี้ยกทัพศิลปินเบอร์ต้นของประเทศ มาสร้างความสุขระเบิดความมันต่อเนื่อง สาม วันเต็ม อาทิ โฟร์อีฟ แบม ณนนท์กรภัทร ไซคิกฟีเวอร์ และปามี่ เพิ่มเติมด้วยการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ ได้ร่วม Celebrate Living ด้วยกันมากขึ้น ควบคู่ไปกับการรับรู้สัมผัส และมีประสบการณ์กับแบรนด์ FWD ประกันชีวิตค่ะ
Cause I'm hot too hot, hot, shaking my hips too hot. 'Cause I'm hot too hot, hot, jumping on too hot. 'Cause I'm hot too hot, hot, shaking my hips too hot. 'Cause I'm hot too hot, hot, jumping on too hot.
ไม่คิดอะไรมาก ที่เธอพูดออกมาแบบนั้นทำไมต้องไว้วาง ต้องเก็บไปคิดมากมาย
Turning up so 騒ぎな飾りじゃないだろまだ足りない高みのリズムの波の中一つになれ手を伸ばして誰も置いていかない。
บอกทำอะไรให้มันเรื่อย บอกทำชีวิตที่มีชีวา ไม่ใช่แค่ฉัน เมื่อไรมาเล่นเล่นด้วยกัน
ครับก็เออเป็น fest แรกครับหลังจากหลังจากคอนเสิร์ตครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับก็มีโชว์ครับมีโชว์ครับไม่ไม่เชิงว่าเซอร์ไพรส์แต่ก็เป็นเรียกว่าเออเป็น setlist ใหม่อะไรเงี้ยหลังจากที่เราหลังจากที่เราเล่นคอนเสิร์ตมาเราก็เอา setlist บางอย่างมาดึงมาใช้ด้วยอะไรเงี้ยเวลาแบบเราไปเล่นตาม fest ตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับเออเราเต้นไม่เป็นครับเราให้แบบว่าวงที่ถนัดดีกว่าไอ้อย่างโฟร์อีฟก็มีแบมก็มีให้วงที่เขาถนัดเต้นเต้นไปดีกว่าครับก็ฝากด้วยนะครับ FWD นะครับ Music Live Fest นะครับครั้งที่ สาม นะครับ Time to Play สงกรานต์นะครับผมก็ยังมีเดี๋ยวน้องๆ LYKN มาด้วย น้องๆ LYKN มาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับถ้าใครเป็นแฟนน้องๆ LYKN ก็ตามมาดูกันได้นะครับ